แตงโมเดิมบาง <laughs> โอ้ ปลูกโอ้นี่ไม่ปลูกในนี้นะ ปลูกในนี้หรือเปล่าครับ
ปลูกนี่ปลูกนู่นทางไหนนู่น
อ๋อดู สดๆเลยขายไงป้า
จ้ะเนี่ย
ข้างหลังนี่แหละครับกองข้างหลังนี่เหรอ
เอาข้างหลังเอาข้างหลังเนี่ยมัน เขายังไม่ได้คัด
อ๋อแล้วขายหรือจะรอให้คัดก่อนรอคัดก่อนไง รอคัดก่อน หรือซื้อไม่ได้เหรอ
ได้ตอนนี้ว่าเดี๋ยวจะไม่แดงไงนี่เขาวางไว้แล้วเออ
เออ อ๋อเดือจะไม่แดง มันสดจริงๆเนี่ย
อ่ะ
เขาเลือกยังไงเนี่ย
วันนั้นซื้อมาแล้วไง
ดูนี่ ยังไม่หลุดเลยยังไม่หลุดเลยยังเขียวอยู่
วันนั้นตัดเมื่อวานนึง
อ๋อตัดเมื่อวาน
ซื้อไป ลูกประมาณเนี้ย
กี่ไร่ครับเนี่ย
ลุงชายขาย4 ลูก 100วันนั้น
ป้าปลูกกี่ไร่เนี่ย
ตก10 ไร่
70
ตก10 ไร่ 10 ไร่
โอ้เกือบ 10 ไร่โอ้โหเยอะมากเลย นี่รุ่นไหนรุ่นแรกเลยป่ะ
ก็มันก็รุ่นแรกมันนั่นไปแล้วพอเป็น รุ่นสองรุ่นอะไรมันตัดละละไว้ไหนไม่แก่เราก็ไม่ตัด
โอ้นี่ เดิมบางเดิมบาง หวานเจี๊ยบเป็นไงหวานไหม โอ้เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
เขาแกะเลย
ลูกเล็กลูกน้อย แตงโมอยากรู้ว่าสดนี่ ยังเขียวๆอยู่นะครับอย่างนี้หวานกรอบแน่ ริมแม่น้ำท่าจีน ไม่ต้องไปไกลถึงโคราชเลยนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปไกลถึงโคราช ใครกินแตงโมมาที่นี่เลยทางเข้าบึงฉวาก มี ตอนแรกผมนึกว่าปลูกในนี้
ฮะตรงนี้เดี๋ยวว่าจะเอาปลูกเอาไว้ขายสงกรานต์
ไม่ได้ อ๋อปลูกในนี้ไว้ขายสงกรานต์
งาน20 บาท เนี่ยลูกเล็กๆลองผ่าดูหวานดิจัง
ไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
ปลูกแล้วกี่เดือนมันออกลูกเนี่ย
สองลูกเดือนเดียว
ถึง3 เดือนไหม
ไม่ถึง
เหรอออกลูกไปเหรอ
เนี่ย 2 เดือนเนี่ย
ฮะ
2 เดือนตัดได้เลย
2 เดือน
2 เดือนออกลูก
ได้ 2 เดือน้ตัดได้เลย
โอ 2 เดือนเก็บได้เลย
ได้
โอ้โหออกลูกไวแค่แตงโม
เดือนก็โตแล้ว
เศรษฐกิจดี มันดีกว่าทำนาเลยเนี่ย2 เดือนออกลูกได้ขายเนี่ย
จ้า
โอ้ยพอท่าเลย
ถ้ามันไม่มีการแข่งก็ดี
กินได้ค่ะลูก กินหวานดิมันหวานนะ ลูกแป้วๆมันไม่ค่อยน่าเลยผ่าเนี่ย
แล้วมันนี่เหรอป้ามันนี่ก็ปลูกเองเหรอ
มันก็ปลูกเอง
โอ้มีมันด้วย เขาเรียกแตงโมสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้กินสัตว์
อ๋อ ลูกเล็กลูกน้อยขายได้หมดแล้วเนาะ
ได้ขายไง ก็หวานด้วยที่ผ่าให้กิน
อันนี้นี่ถุงเท่าไหร่อ่ะ
20 บาท
20 บาท
ถุง20
ดูน้ำด้วย
หวานนะ
หวานดินะกำลังกินดูนะ
เลย
ลองผ่าดูนะหน่อย
โอ
จะเอาแบบไห้น
โอ้
กินอร่อยแล้ว
เยอะจริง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  นี่สดๆเลย มันเป็น พืชเขาเรียกอะไรพืช ปลูกรวมนะรวมกับการทำนาได้นะสลับกันใช่ไหมป้า
ไม่ได้ตลาดนี่มันโดน
เหรอ อ๋อต้องปลูกที่ดอน
ก็ทำนาก็ดีแต่ว่าต้องสู้คนนาก็ไม่ได้
ที่แบบเนี้ยเหมาะ
อ๋อ ถ้าที่มีน้ำไม่ได้เลย
ไม่ได้
โอ้แตงโมไม่ชอบน้ำ
ทำนาก็ต้อง
เลือกยังไง เอาเลือกสิเลือกสิ รุ่นนี้กี่ลูกร้อย
ยังจับไปได้รุ่นนั้นอะเดี๋ยวเพื่อไปแดงนี่เขาจับไปแดง
อ๋อเอาฟังที่ป้าจัดให้ดีกว่า
อันนี้4 ลูกร้อย
สี่ลูกร้อย
เนี่ยถ้าหนูว่า
เอาสี่ลูกร้อย
สี่ลูกร้อยใบนี้ได้ไหม
ได้
โอ้โหนี่สุดยอด
หนูเลือกเองอะนะ
มันก็เลือกเลย
เยอะจริง
ทางนี้ทางนี้
อยากจะกินแม่แตงโมหวานต้องเดิมบางเลย
หวานหวานนะ